ทุกคนครับตื่นมางงๆ รู้ตัวอีกทีอยู่ที่เดชอุดมแล้ว เรื่องมีอยู่ว่าพี่สาวของผมนะครับชวนไปร้านแห่งหนึ่งในเดชอุดม ชื่อร้าน Nature Hill นะครับบอกเลยว่าบรรยากาศร้านเนี่ยดีมากๆ มีทั้งอาหารเครื่องดื่มและขนมหวานนะครับขนมที่ร้านนะครับก็มีหลายชิ้นที่น่ากินมากๆ เลือกไม่ถูกเลย ถ้าพูดถึงร้านคาเฟ่แน่นอนนะครับเราต้องพูดถึงมุมถ่ายรูปบอกเลยว่ามุมถ่ายรูปนี่เยอะมาก และแต่ละจุดนะครับบอกเลยว่าน่ารักมากๆ มีความปิกนิกนิดๆบรรยากาศก็ดีสุดๆเลยครับว่าแล้วเราก็มาเริ่มกันที่เมนูแรกนะครับสเต็กหมูสันคอบอกเลยว่าหมูเนี่ยนุ่มมาก ปริมาณกับราคานะครับบอกเลยว่าสมเหตุสมผล ตอนแรกนะครับดูจากบรรยากาศร้านคิดว่าราคาจะแพงนะครับแต่ไม่แพงเลยดูครับอื้อหือหมูนี่ชิ้นโตเลยนะฮะราดซอสลงไปครับอืมแซ่บและแล้วก็มาถึงพระเอกของเรานะครับเนื้อทอดสิบวิบอกเลยว่าของดีของเด็ดต้องมาลองต้องมาตำนะครับร้านนี้คือมันนุ่มมากๆครับผมและจิ้มกับน้ำจิ้มแจ่วที่ทางร้านให้มานี่บอกเลยว่าเฮ้ยเข้าหมดจากเมนูของคาวนะครับก็มาต่อกันที่ของหวานนะครับและเมนูที่เราสั่งมานะครับก็มีทิมเบอร์ลิงเนลทูล่ากับชีสเค้กนะครับอิ่มครบจบในที่เดียวจริงๆครับร้านนี้บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆที่ได้แวะมาพิกัดร้านนะครับเปิด map ตามมาได้เลยนะครับนี่ครับขึ้นไว้ให้แล้วร้าน Nature Hill เดชอุดมครับ